สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มื้อนี้วันที่ 11 เนาะ ฮ้อนแล้ว สองหม้อ หือ พอแล้ว
คันเติมก็อยากใส่เลย
เติมหยัง พอน้ำมันเนาะ แค่นี้มันก็สิเหลือ
เวลาเขาเจ้าห่อนะมันน้ำบ่พอ
ปรุงแล้ว มันฮ้อนแล้ว ดูสิเธอ น้ำข้าวปุ้นหม้อใหญ่นะฮะเธอ นั่นนะ อันหยัง คือบ่เอาจานมานำ มาวางบ่วง ยังบ่ทันปรุงเด้อพี่น้อง หากะใส่อันน้ำหนาลงไป น่ะ เริ่มแล้วนะฮะ พี่ขอเกลือแหน่ เกลือ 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 มา ตักขึ้นมาดู ขอสิซิม ระวังปรุง โดย วางไว้แล้ว
จักมาแต่ทางใดแต่เช้าแท้บัดนี้
เออ นั่นล่ะ เกลือก็เกลืออัน เกลือจากบ่อสดๆ บ่ได้ผ่านโรงงานแต่อย่างใดบ่นี่ หรือแนวใด <laughs> เกลือจากบ่อเลย
เกลือแซ่บบ่
เกลือสดๆจากบ่อเด้อเจ๊
ไปอุดร บ่ได้พากันไปหยังไป เพราะว่ายกถุงเกลือมาว่าซั่น ไปอุดร ไปเหมาเกลือเขา
โอ้ย
ไปว่าไกลๆเลยไปซื้อเกลือ
ไปฮอดอุดรไปซื้อเกลือบ่
งามได้เกลือมุ่นๆนั่นเด้ โอ้ย
มาสิใส่หยังวะ
งามนี่ บัดไหนเด้ ยังว่ามากินเฮิงเบิดแล้ว
น้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงลงไปเธอ
โอ้ย สิมานึ่ง
ไปเมืออุ่นเขา
โอ้ย นี่นะ จกมือให้โคตรไม่ใช่แว่นเด้ ข้าวเย็นนี่เบิ่ง เย็นไปกินเนาะ
ถ้ามันบ่เข้มข้นนะ เจ้าก็เอาจากหม้อลง ตัวนี้ลงมาใส่เลยเฮ้ย <coughs> เอาตัวนี้ลงมาเติมโลด มันจั่งสิเบา
สองหม้อก็มันบ่ทันได้ลง อันนี้ ถ้าอยากได้เป็นงัว ก็ยังว่าเอาลงมาแหละ เห็นมันหลายถุง เพราะว่าป้าเอาลงมาต่างหาก
มีแล้ว มีแล้ว
แป้งนัวสิเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
มันก็มีแล้วบ่สิล่ะ
เอา
ของเตรียมน้ำข้นอันนี้นะ
อืม
หิวอยู่หิวนอนแต่ละมื้อนะ นอน 14 15 นี่ เมื่อละไปเยื่องกบ ได้บ่ โอ้ย ได้อยู่นะเมื่อคืนนี่นะ ได้ โอ้ย เคยมีประวัติบ่เนาะ
ได้หั่นแหละ แต่หัวแรกน่ะเราได้แล้วหักบ่เมือ
ได้ ได้จักเทื่อ
อันใดลูก
เอาก็มีและกบเนาะ เอาสบายเด้อ
เออ
เอาเดี๋ยวก่อน ย่างออกไปมันเป็นหยาบลงเนาะ
ทางนี้ ทางนี้น่ะมีกบน้อยแหละเนาะ โอ้ กบสิหลายอยู่เนาะ
ซ้ำโปมือ ซ้ำ
ลงไปอีกแล้วเธอ ลงไปอีกแล้วนะเธอ เจ้ายังสิตื่มอีกอยู่นี่ น่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลานะ ออกมาพี้ พี้
ได้แมงวันเด้อ
พี้เอามาตั้งพี้ พี้เอามาตั้งพี้
รวมกุ้นลงอันนี้
เอา
แม่ น้ำกล้วยน้ำอ้อยน่ะได้แล้ว ได้มึงมาทางเฮือนบ่ จักหน่อจักอัน
ถ้ามันมีบ่
พี้ใส่ไปเลยดิ
กะซี่ เอาอันกล้วยกะซี่บ่
428 428.
แซ่บ ไปพาป้าไปเอากล้วยแน่ เอา
ไปนั่งให้ผม ไปนั่งบ่อนเก่า อย่ามาใกล้หม้อลูก ผู้ไปอยู่ผู้ กำลังจะเข้มข้นแล้วเธอ เอาง่วงนอนเลย
โอ้ย ไปปลาให้เราสิได้กินหยังถึงว่าเป็นจัง เอาให้อยู่คันปลาน่ะ ทั้งงัวทั้งหม้อทั้งช่าง งัวกะ 10 กว่าโต ปลาเขาหน้าว่างัวเขาหลัก
มันย่างได้แถวนี้นะ
คนมา คน คนขึ้นมา
ต้องเติมน้ำมันจะมาจางแห้ง
ตักใส่กล่อง เอารสดีลงอีกเด้อ น้อยหนึ่ง ให้มันเข้มข้น กะทิลงโลด คนออกมาเลยตัวนี้
บ่ มันเดือดแล้วนี่คือกะทิเราก็สิปรุงเด้อ ตัวนั้นมาอันหลังเนาะ
พอเฮ้ย พอ พอ อันนี้นะพอแล้วเด้อ รสดีนะ
ใส่เกลือเมื่อกี้
รสดีพอแล้วตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวสิให้เจ๊ลาวมาซิม
มันบ่ทันได้ใส่กะทิ ใส่กะทิแล้ว แล้วจะปรุงเพิ่ม
ซิมข้าวปุ้นก่อน
ปาดโต
เดือดกะเดือด
อลังการ
เดือดคักเดือดแน่
ลงไปไม่อ้วน คาวเลยดิ
บ่ มันสิเจ็บ
มันสิเจ็บเหมือนกัน
มันฮ้อน เบิด
พอแล้วเฮ้ย พอแล้ว เอาลงอีก
ทีละเม็ดมันก็ยังกินได้ เม็ดละบาท
น้ำข้าวปุ้นเสร็จแล้วทุกคน
สองอันแล้ว มันจะพอหม้อหรือเปล่า ว่าหมูกระทะจะได้กินไหม
หมูกระทะมาแต่ไสอีกบาดนี้ อย่ามาโพดมาโพแล้วหากะกินลงไปอิ่มๆ โอ้ย กะโพดกะเหลือหลาย
ปงใส่เนี่ย ลงเตียงบ่แคท
บ่ได้เด้เฮ้ย มันหนัก
ได้บ่ มันเต็มหม้อ
มันหนักได้ ขนาดกูย่อลงมาบ่ได้หั่นน่ะ
เอาลงพื้นนี่บ่
เอาลงพื้นแล้วก็ตักแคท เอาลงพื้นเฮ้ย แล้วแล้วนี่นะ
เล่นโทรศัพท์น้องเด้
เดี๋ยวปลา
ใส่เลยเจ้นะ ให้เรามาซีมนี่
บ่ปรุงแล้วจังซีมก็ได้
มาซีมเด้อเจ้ มาซีมเด้อ มาซีม มาซีม
เอามาจ้ะ น้ำล้างกูมา
เจ้มาปงหม้อนะเจ้ <laughs> เจ้มาปงหม้อแน่ หาละลูก ห่าน หาละลูก
อ้วนไปเอาแผ่นข่อยในรถนี่ไว้
นี่ก็แผ่นในรถ
ไปแกะในรถอะ เร็ว
ไป
ๆ ได้แล้วอ้วน อ้วนได้แล้ว
แพ้กูนะ มันหนัก มันหนักเบิ่ง
น้ำก่อน มัน
ซีมน้ำก่อน
มันยังจางบ่แล้วมัน
โอ้ย ซีมหน่อยทีเดียว ซีมหลายๆ โลด คนขึ้นมาเฮ้ย คนขึ้น เป็นแนวใด
จางเค็ม
นั่น ลูกมาซีมแม่เจ้เจ้านะ
นัว นัว แซ่บ แซ่บ
บ่จางบ่
ยังอยู่หั่นเด้
ยังอยู่ได้ตั้งโลหนึ่งพูน
มันอยาก
ตาลบ่
น้ำตาลเบิด
จัด จัดเลยฮะ แขกเริ่มเลยเด้อ
น้ำหนาเนาะ
ป้าเอาอันนั้นมาเลยป้า ปลาหมึก แนวตักน้ำข้าวปุ้นมา เอาแนวตักน้ำข้าวปุ้นมา เดี๋ยวนะ
พี่น้องป้องปายพร้อมเสิร์ฟเลยเด้อพี่น้อง รอบเช้าพี่น้อง ได้แล้วนี่ ได้แล้ว
แล้วก็กินเลยเด้อ
เฮ็ดแล้วล่ะกินเด้อ บ่กินเครียดเด้
บ่กินเครียดเด้อ เฮ็ดให้แล้ว ย่านแต่บ่
อ้วนกินอยู่กาแฟนะ อ้าว มันจะสิบ่นอน จะแล้วมันง่วงนอน อ้าว เป็นหยัง หาละกิน เอามาตั้งรถ
เอาน้ำตาลลงก่อน น้ำตาลก็ได้
อร่อยเหาะ เดี๋ยวแม่กูก็โทรหากูเด้อนี่ สิไปจักโมง ลาวสิว่าแล้ว เขาบ่ได้บอกลาว
เตียงกูนี่บ่ หรือว่าแนวใด
คนเฮ้ย มึงแน่ปูด แป้งนัวบ่พอพี่น้อง ข่าวร้ายของครัว
บ่ เดี๋ยวครับ มันเย็นมันก็แดง
แบบมันเย็นมันก็สิ น้ำหนามันก็สิเป็นสีแดงพี่น้องป้องปาย บ่ได้ใส่อันพริกแกงเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปเห็นบางงานเขาเจ้าใส่พริกแกง อยากให้หน้ามันแดงๆ หั้นเด้
มันเฮ็ดเสียไว
อ๋อ พี่น้องป้องปาย ก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง แซ่บเหาะเลยแม่นบ่ อร่อยเหาะ ย้ายก็ยังว่าย้าย ย้าย ย้าย